กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับกับตัวของ CONE100A หรือว่า C100A โอเค วันนี้เราจะมาสอนไกด์แนวทางที่ถูกต้องของ Furina นะ ก็คือเป็นแนวทางเฉยๆแหละ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็เป็นวิธีการปั้นแบบพื้นฐานด้วยก็นะครับ เชิญดูเลย โอเค ตัวของเลเวลนะครับ ผมแนะนำเป็นตัว 90/90 เพราะว่าเกมนี้ค่ายนี้จะมีส่วนแบ่งที่เรียกว่า ค่าความแตกต่างของ เลเวลนะครับ ยิ่งเราเวลเยอะยิ่งตีมอนแรง อันนี้จะเป็นค่าความห่างชั้นแล้วกัน เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราเป็นคนละระดับกับ monster โอเค ต่อไปนะครับ อาวุธเราจะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันสำหรับตัวของ Furina เราจะมาส่วนของ DPS นะครับ เป็นส่วนแรก DPS นะครับ ใส่อาวุธได้ทุกประเภทเลยสำหรับตัวของ DPS ขอแค่อาวุธเขาติดเป็นตัวของ Crit Damage นะ ขอแค่ crit damage เขาก็น่าจะไปได้เยอะแยะเลย นะครับ Mistsplitter อะไรพวกนี้ได้หมดเลย แต่ว่าดีสุดสำหรับ DPS คือ Splendor หรือว่าประจำตัวนั่นแหละเนาะ ต่อไปจะเป็นตัวของสาย support หรือว่าตัว buff ตัวแจก buff ดีที่สุด มี 2 อันเป็นตัวของขลุ่ย ตกปลาหรือว่าท่อปั๊บท่อแป๊บท่อไปป์ท่อไปป์นะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตัวของ Feathering Desire นะ สองอันนี้ก็ให้อะไรไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ มันคือเหมือนกันเลยแค่วิธีการได้รับ crit rate มันแตกต่างกันนิดนึง วันนิดเดียว โอเค อาวุธชิ้นต่อไปจะเป็นตัวของ Favonius ก็คืออาวุธที่ผมถือนั่นแหละ ที่ผมใช้อันนี้เลย ผมเอามาเพราะว่าเผื่อได้เล่นทีมอื่นด้วย เพราะเวลาเจ้าตัวตีติด cri ใช่ไหม เขาจะสร้างตัวของอนุธาตุที่เป็นธาตุสีขาว ก็คือไปได้ทุกธาตุเลย พอไปได้ทุกธาตุเสร็จปุ๊บก็หมายความว่าตัวละครอื่นที่ อนุธาตุมันเด้งด้วยก็จะได้รับพลังงานด้วย เนาะ โอเคนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นตัวของอาวุธ 5 ดาวที่ผมแนะนำนะ ก็ ไม่ค่อยมีอาวุธ 5 ดาวเหมาะๆสำหรับสาย buff เท่าไหร่นะสำหรับตัวของ Furina ก็ได้แนะนำตอนนี้อาจจะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวนิโรก็ได้ แต่ว่าใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวของคาซึฮะก็ได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน ก็ตอนนี้ยังไงก็ตามผมว่าใส่ของสีดาวน่าจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าด้วยความที่เราสามารถหาขัด 5 ได้ง่ายด้วย แล้วก็ อาวุธมันเป็นสีดาวด้วย มันเลยหาได้ง่ายกว่า 5 ดาวแน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณมีแรงใจที่จะส่งตัวของ Furina คุณไปให้สูงกว่านี้ ก็คุณก็สามารถ สุ่ม ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ patch 5.4 เนาะ เจ้าตัวก็จะเข้าในตู้เฟส 2 ก็สามารถเก็บเอาไปสุ่มได้เนาะ โอเค artifact นะครับสำหรับสายตัวของ damage เลย เราจะมีอยู่ 2 เซตให้ใส่นะครับ เป็นตัวของ Merchant Hunter แล้วก็ตัวของ Golden Tomb นะ ในส่วนของ Merchant Hunter ไม่ได้มีอะไรมากถ้าหากว่าลดเลือดเรามันลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น จะบวก ส่วนของ crit rate ให้ รอบละ 12 สูงสุด 3 ครั้ง ก็คือเอาง่ายคือมันแจก crit rate ให้ 36% ทำให้คุณมีเวลาเอาไปปั้นตัวของ damage ได้ ก็คือ crit damage นั่นแหละ กับอีกชิ้นหนึ่งคือตัวของ Golden Tube เป็นตัวที่เซตนี้คือใส่ได้ ถามว่าใส่ได้ดีมากไหมก็อาจจะเป็นเซตที่นิยมที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้นะ เพราะว่า มันเป็นเซตที่ปั้นง่ายมากเลย ก็แค่ กด skill E แล้วก็ของหาก็หาเหมือนกัน เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะกด Furina คู่กับ Neuvillette อยู่แล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้กด Neuvillette ก็ได้ ก็แล้วแต่เขานะ แต่ไอดีใครไอดีมันช่างมัน ในส่วนของตัว buff ก็ มี2 artifact เหมือนกันเนาะ ในส่วนของสาย buff หรือว่าสาย support นั่นแหละ มีตัวของ Golden Tube นะ เพราะว่าตัวนี้จะมี damage เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็เอาไปเน้นส่วนของฟื้นฟูพลังงาน หรือไม่ก็ไปหา crit rate มันเติมนิดๆหน่อยๆก็จะได้ damage เพิ่มมาอีกนิดนึง แล้วก็ตัวเราจะมีมูลค่า artifact ในการ buff ด้วยจากพวก sub stat ที่แบบ ออกเป็น HP หรือกับฟื้นฟูทำให้ buff ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นหรือว่าต่างๆนานาแล้วแต่แล้วกันไป ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งอาจจะมาแหวกหน่อย เป็นส่วนของ Tenacity เนาะ Tenacity นี้มันจะดีมากเลยเพราะว่าในเซตมันบอกไว้ว่าคุณกด skill ธาตุหรือว่า skill E นั่นแหละ พอกดใช้เสร็จปุ๊บแล้วมันมีการโจมตีโดนมอนขึ้นมาพอมันโดนมอนเสร็จปุ๊บมันก็จะเท่ากับว่ามันจะแจกตัว buff ATK ให้เพื่อนนะ สำหรับเซต Artifact Tenacity จะดีก็ต่อเมื่อเราไปเล่นสำหรับตัวของที่ ใช้ damage ตัวคูณมาจาก ATK อย่างพวก CL Mavuika หรือว่า Chasca อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เนาะ สำหรับ Tenacity ถือว่าเป็นเซตที่ดี ต่อไปเรามาดูในส่วนของพรสวรรค์เนาะ skill ulti อะไรพวกนี้ แล้วแต่เลย แต่ว่าในใจผมจะแนะนำไปส่วนของตัว skill ultimate นะ เพราะว่าตัวนี้มัน buff ได้ แล้วก็ มัน buff นั่นแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าผมเล่นเป็นสาย buff นะ ในใจผมเป็นตัวที่แบบผมเอาตัวละครนี้มาเล่นเพราะว่า buff แต่ว่า damage ก็มีอยู่ในตัวนะ เพราะ damage ของเจ้าตัวถือว่าแรงมากเลย เราจะไปว่าเขาไม่ได้เก่งด้วย damage ก็ไม่ได้ ตัวเนี้ยเก่ง แต่ว่าผมอะต้องการในส่วนของ buff เฉยๆ ผมก็เลยแนะนำว่าเล่นตัว ulti ดีกว่า เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ไปปลดกลุ่มดาวอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ส่วนของC0 หรือแล้วแต่ต่างๆ ผมขอแบ่งเป็นช่วงสายแล้วกันนะสำหรับสายตัว DPS ผมแนะนำ skill E นั่นแหละ แล้วสาย support หรือสาย buff ก็แนะนำเป็น ulti ส่วนของกลุ่มดาวไม่ค่อยมีอะไรมากครับ skill 1ทำให้ตัว ulti ปกติเก็บยากเก็บง่ายขึ้นนะ skill 2ทำให้ตัว ulti มันเก็บง่ายกว่าเดิม แล้วก็ทำให้มัน buff แรงกว่าเดิมด้วย skill 3ก็เป็นตัวของพื้นฐานเกมสไตล์นี้ก็คือเกมค่ายนี้นั่นแหละ คือบวกเลเวลของพรสวรรค์ไม่ได้มีอะไรมากC4 skill 3เอ๊ะ C3 C4 นะไม่ได้มีอะไรมากก็คือไอตัวของพวกแซลมอนนะปูซีฟู้ดอะไรพวกนี้แซลมอนซีฟู้ดมันจะฟื้นฟู มันคือตัวที่มันฮิวอ่ะมันจะฮิวแรงขึ้นอะไรพวกนี้ ไม่ได้มีอะไรมาก C5 ก็ตามพื้นฐาน แล้วก็ C6 ก็คือหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นโหมดสาย heal เราจะสามารถตีปกติเป็น damage น้ำได้ ซึ่งแรงมากมากก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับใครอะไรถามว่าแนะนำไปถึง C ไหน ผมแนะนำเชียร์สำหรับสายงบประหยัดประหยัดหน่อยก็คือ C0 ไม่มีอะไรมากครับ แต่ถ้าว่าคุณอยากจะทำให้คนเล่นง่ายนิดนึงก็แนะนำเป็นตัวของ C1 นะ ถามว่า C2 เก่งไหม C2 เก่งมากๆเลย แต่ว่าใกล้ไม่ได้ถึงที่แบบว่าจำเป็นต้องกดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรายังมีตัวละครอื่นให้เล่น ตัวละครมากเท่ากับว่า gameplay ที่หลากหลาย เท่ากับมีอะไรให้เล่น เยอะ ขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราไปกระจุกอยู่ตัวเดิม แล้วแบบว่า Furina คุณ C6 คุณก็จะเก่งอยู่แค่ตัวเดียว หมายความว่ายังไงอ่ะก็คือถ้าสมมติว่าคุณเอาไปลงพวกตัวของ End Game Content อย่างเช่นAbyss ก็คือ ห้องบนของคุณอาจจะเก่งเพราะคุณมี Furina แต่ห้องล่างของคุณอาจจะไม่มีตัวอื่นมาเล่น ถ้าคุณเป็นสายฟรีนะ Furina ของคุณ C6 ปั้นสุดหมดทุกอย่างที่เหลือคุณจะไม่มีอะไรถ้าคุณเป็นสายฟรีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่า ถ้าเราอยากจะทำอะไรอ่ะเราทำไปเถอะ เราไม่ต้องไปอะไรส่วนอันเนี้ยมันเป็นแค่ไกด์วิธีการปั้นให้ถูกต้องเฉยๆอ้อใช่ผมลืมบอกไปก็คือตัวส่วนของ Artifact ไม่ได้มีอะไรมากนะชั่งน้ำหนักกันเอาเลย ระหว่างฟื้นฟู HP อันนี้แนะนำ HP มากกว่าโบนัสความเสียหายน้ำนะ และส่วนสุดท้ายเป็น cri rate หรือ HP แต่ในใจแนะนำเป็น cri rate มากกว่า เพราะสามารถทำ damage ใส่ตัวละคร มอนฝั่งเขาเรียกศัตรูได้ มันจะแรงขึ้นด้วย คือเจ้าตัวมันตีแรงอยู่แล้วนะไม่ใช่อะไรมากหรอก โอเค ส่วนของ HP เนี่ยเอามา buff ล้วนๆเลยโบนัสความเสียหายน้ำก็ buff ได้ แต่มัน buff ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เพราะว่าตัวละครนี้ยิง เขาเรียกความเสียหายมาจากตัวของ HP ด้วย มันก็เลยคุ้มกว่าด้วยที่ถ้าเราใส่ HP ได้ทั้ง buff ได้ทั้ง damage ถือว่าคุ้มเลย เนาะ แล้วก็ ตัวของนาฬิกาสามารถใส่ฟื้นฟูได้ถ้าหากว่าเรา ใส่พวกอาจจะเป็นของสเปนดอร์เอาจริงๆตัวละครมันหลากหลายในการปั้นมากเลยแล้วเราสามารถคิดค้นสูตรวิธีปั้นแตกๆที่มันออกแปลกแยกออกมาได้ แล้วมันก็เก่งได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีคนบางคนอาจจะเล่น Furina สายตี ติดแช่แข็งก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ กำลังงงๆเนาะเพราะว่านี่ก็จะอาจจะเป็นคลิปแรกในการสอนไกด์ของผมก็ได้นะก็ ไม่น่ามีอะไรละก็สำหรับวันนี้ก็ผมไปละไม่ได้มีอะไรมากก็ไปละเจอกันเจอกันเจอกัน ก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมนะครับขอบคุณครับไปละ บาย